เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ เลือกอยู่ได้สบายๆ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวาครับ พื้นที่กว้าง ตัวบ้านสภาพดี พร้อมอยู่ ตามนี้เลยนะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา เจ้าของซื้อที่ดินและก็สร้างบ้านรวม สอง ล้านกว่าเข้าไปแล้วนะครับ แต่ขายเพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ยอมขายขาดทุนเลยนะครับ ภายในมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สะอาดและพร้อมอยู่ ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ด้วยนะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนๆครับ เพื่อจะลดภาระนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย มีครัวฝรั่งด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจานให้พร้อม ห้องทานอาหาร ห้องน้ำสวยสะอาดครับ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ร้องเม็ง สันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ